หลวงไก่อาร์สยาม ศิลปินใต้สายเลือดสตอ ขวัญใจแฟนเพลงทุกภาค ประสบความสำเร็จในงานเพลง ทุกอัลบั้มที่ผ่านมา จนถูกยกให้เป็นศิลปินแถวหน้าที่ปลุกกระแสเพลงใต้ในสไตล์ลูกทุ่งเพื่อชีวิตให้คนทั้งประเทศได้รู้จัก จนกลายเป็นแนวเพลงที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน และนี่คืองานเพลงอัลบั้มใหม่ล่าสุดจากหลวงไก่อาร์สยาม
สวัสดีครับหลวงไก่อาร์สยามครับก็วันนี้ผมมีอัลบั้มชุดใหม่มาฝากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับกับอัลบั้มหลวงไก่ 5 ครับ
เธอบอกว่าคิดถึง แต่ฉันคิดไม่ถึง
ครับสำหรับคอนเซปต์อัลบั้มหลวงไก่ 5 นะครับก็เป็นแนวสไตล์สำเนียงลูกทุ่งเพื่อชีวิตใต้หนักแน่นจริงใจแบบลูกผู้ชายสำหรับส่วนร่วมในอัลบั้มชุดนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นคนดีไซน์ เรื่องราวของภาษาใต้พี่ๆนักเขียนเพลงหรือว่าน้องๆทีมงานนักเขียนเพลงเขียนเพลงมาแนวแบบภาษากลางหลวงไก่ก็มาแปลงเป็นภาษาใต้แล้วก็มีคอนเซปต์ที่นำเสนอให้กับทีมงานที่เขียนเพลงในอาร์สยามเพื่อจะให้อัลบั้มชุดนี้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ฉันมันคนมีประวัติ
ตอนนี้ก็มีเพลงที่เริ่มปล่อยไปทั่วประเทศทั้ง MV แล้วก็บทเพลงนั่นก็คือเพลงคนมีประวัติเพลงนี้ผมว่าโดนกับใครหลายๆคนจริงๆแล้วเรื่องราวของความรักทุกคนพลาดกันได้หมดนั่นแหละครับลองให้โอกาสเขาดูนะครับวันนี้เขาเจอคนที่เขาใช่แล้วลองให้โอกาสเขาดูครับ
ฉันมันประวัติไม่ดีต้องวัดกันที่หัวใจรับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้
ครับสำหรับเพลงขวัญใจเด็กช่างมันมีอะไรต่อเนื่องจากเด็กช่างรักจริงหรือเปล่าก็เด็กช่างรักจริงตอนที่เป็นชุดขอบคุณอย่างแรงก็แบบสไตล์กวนๆคือทรงเด็กช่างอะครับแต่พอมาอัลบั้มชุดนี้เด็กช่างโตแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เด็กช่างยุคใหม่ตั้งใจเรียนแล้วก็คืออยากจะหาแฟนแล้วครับลองให้โอกาสเด็กช่างกลุ่มนี้ดูครับ
รับสมัครขวัญใจเด็กช่างยุคใหม่ถ้าใครสนใจจะมาเป็นคู่ควงไม่มีการหลอกลวงและไงฟังตรงนี้ทุกนาทีจะมีใจให้ไปไม่เปลี่ยนแปลง ฉันสงสารเห็นว่าเธอนั้นก็ถูกทิ้งมา เจ็บมา
ชุดนี้มีอยู่เพลงนึงครับอาจจะกระแนะกระแหนต่อว่าบางคนสักนิดนึงจริงๆแล้วเพลงนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าใครนะครับแต่ต้องการเอามานำเสนอในมุมมองยุคปัจจุบันนั่นก็คือเพลงสัญชาติงูเห่าครับ
ใส่ทำพันนี้ใส่เธอทำกับฉันได้ลง ฉันเองก็งง งงงงเธอมาทิ้งฉันไป รักเธอเท่าไร แล้ว เธอก็ทำร้ายเอา สัญชาติงูเห่าเลี้ยงไม่เคยเชื่อง
มีเพลงที่อยากแนะนำเป็นแนวเพลงพื้นบ้านทีมงานได้ทำดนตรีออกมาสุดยอดมากๆเริ่มจากแนวปากใต้มาก่อนหนังตะลุงแล้วก็มาเพลงแนวสไตล์เพลงอีสานครับแต่การร้องดีไซน์การร้องยังเป็นภาษาใต้เหมือนเดิมนั่นก็คือเพลงเรือโครงใจเครงครับ
โบกมือลาน้องออกไปล่องทะเล ลากอวนกับตังเกร่อนเรหาปลาเห็นเรือกับน้ำไม่ได้เห็นหน้านั่งเฮิดเล่ฟ้าเพียงสบตาจัน ว่าเพื่อนแท้ ในวันแพ้ มีเพียงตัวของเรานี่ไง
เขาก็ขอฝากอัลบั้มหลวงไก่ 5 ด้วยนะครับถ้าพี่น้องอยากโหลดบทเพลงของหลวงไก่ทุกๆเพลงในอัลบั้มหลวงไก่ 5 นี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือของพี่น้องนะครับแค่กดดอกจัน 491111 กดรหัส 155 ครับหรืออีกหนึ่งช่องทางถ้าพี่น้องอยากโหลด MV หรือ MP3 ไปดูได้ที่ www.asiam.play.com ช่วยโหลดกันเยอะๆนะครับขอฝากไว้ด้วย
หลวงไก่ 5 อัลบั้มเต็มเข้มข้นทุกบทเพลงจากหลวงไก่อาร์สยาม CD และ VCD คาราโอเกะวางแผงทั่วประเทศแล้ววันนี้